จากเหตุการณ์ป้ายโฆษณาบนอาคารพาณิชย์หักล้มทับบ้านเรือนประชาชนและรถยนต์ได้รับความเสียหาย เหตุเกิดภายในซอยงามวงวาน เจ็ด ถนนงามวงวาน ตำบลบางเขน อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ล่าสุด ทางเจ้าของป้ายโฆษณาได้นำรถเครนพร้อมคนงานมาทำการรื้อป้ายบางส่วนที่ห้อยลงมา เพราะเกรงว่าอาจเกิดอันตรายกับชาวบ้านที่ใช้เส้นทางเข้าออกภายในซอยดังกล่าว ต่อมาทางนายวัฒนชัยวิทยาประดิษฐ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการส่วนควบคุมอาคารและผังเมือง เทศบาลนครนนทบุรี เดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่ หลังขึ้นไปตรวจสอบบนชั้นดาดฟ้า พบว่าตัวอาคารมีรอยร้าว จึงสั่งให้คนงานหยุดการรื้อถอน เพราะเกรงว่าอาคารจะถล่มลงมาทำให้เกิดอันตรายได้ นายวัฒนชัยกล่าวว่า หลังจากตรวจสอบแล้ว พบว่าตัวอาคารมีรอยร้าวหลายจุดเบื้องต้นได้สั่งให้คนงานหยุดการรื้อถอน เนื่องจากการรื้อถอนต้องมีวิศวกรมาควบคุมงาน ตอนนี้ได้แจ้งไปทางนายกเทศมนตรีแล้ว เพื่อขออนุญาตปิดการใช้อาคารทั้งหมด โดยท่านนายกได้มีคำสั่งออกมาแล้ว ให้หยุดการใช้อาคาร โดยให้ผู้ที่อยู่อาศัยต้องย้ายออกอย่างเร่งด่วน โดยในช่วงบ่ายจะนำคำสั่งมาปิดประกาศการงดใช้อาคาร ส่วนด้านความปลอดภัยจะให้คนงานนำอุปกรณ์ป้องกันมาตั้งตลอดแนวอาคาร เกรงว่าถ้ามีพายุฝนตกซ้ำมาอีก อาจทำให้ผนังอาคารร่วงหล่นลงมาได้
ได้ออกคำสั่งให้ระงับการใช้อาคารโดยเบื้องต้นทั้งสามห้องเนื่องจากเกิดวาตภัยทำให้ป้ายล้มลงมา เจ้าของป้ายโอเคพร้อมที่จะซ่อมแซมแต่ณขณะนี้ยังไม่สามารถซ่อมแซมได้ ทางเจ้าของป้ายต้องหาวิศวกรมาดูแลควบคุม ให้การให้ดำเนินการรื้อถอนถูกต้องตามขั้นตอนการรื้อถอน นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือต้องระงับไว้ก่อนแล้วภายในวันนี้เจ้าของป้ายก็ต้องหาวิศวกรมาทันทีเลยคืออย่าให้เลื่อนเร็วที่สุด นะฮะ ส่วนขั้นตอนของเทศบาลต่อไปก็คือออกคำสั่งให้ระงับแก้ไขอาคาร แล้วก็วิศวกรตรวจสอบโครงสร้างทั้งหมด ของอาคารให้มันแข็งแรงเพื่อใช้งานต่อไปได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งตรวจจากการตรวจสอบป้ายก็โอเคมีใบอนุญาตถูกต้อง มีใบรับรอง อ่าใบรอหนึ่ง รับรองโครงสร้างมีอยู่แต่หน้าที่เกิดเหตุเห็นเขาแจ้งว่ามีการซ่อมแซมปรับปรุงอยู่ นะก็เลยเกิดเหตุขึ้นมาแล้วด้วยวาตภัยด้วยก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็คือเหตุการณ์นิ่งแล้วเหลือแค่รื้อถอนให้ปลอดภัยที่สุด นะครับ
หัวหน้าครับสอบถามนิดนึงแล้วอย่างป้ายป้ายที่ขึ้นตามอาคารอื่นๆล่ะฮะเราจะมีการตรวจสอบ
ก็ตอนนี้ท่านนายกกำชับแล้วให้ไปดำเนินการตรวจสอบทั้งหมดภายในเขตเทศบาลนนท์ทั้งหมด ให้ดำเนินการตรวจสอบทุกป้าย ถ้าผิดให้แก้ไข แจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนการรื้อถอนวันนี้เราต้องให้มีวิศวกรเข้ามาช่วยครับ
ใช่ครับไม่มีลูกกรห้ามรื้อเด็ดขาดครับ
ด้านนางต้อยพิทักษ์เจ้าของร้านซ่อมเฟอร์นิเจอร์ที่ถูกป้ายล้มทับหลังคาเสียหายกล่าวว่าถ้าทางเจ้าหน้าที่ไม่ให้ใช้อาคารและให้ย้ายออกด่วนตนจะเอาเงินที่ไหนไปเช่าห้องแห่งใหม่แล้วอุปกรณ์การซ่อมโซฟารวมทั้งโซฟาที่ลูกค้ามาซ่อมไว้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนการเช่าห้องใหม่ต้องใช้เงินเป็นแสนตนไม่มีปัญญาอยากให้ทางเจ้าของป้ายเข้ามาดูแลช่วยเหลือบ้าง
ที่มีความเดือดร้อนยังไงบ้างครับ
เดือดร้อนสุดๆเลยค่ะ คือว่าหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้เพราะว่าของก็เต็มพวกโซฟาของลูกค้า ก็ไม่ใช่ว่าของถูกๆก็มีแต่แพงๆค่ะ
อืม
ปัญหานี่คือ มันเยอะมากเลยค่ะ การที่เราจะไปเช่าที่อยู่ใหม่ มันต้องมีค่ามัดจำต้องเป็นแสนอีก แล้วหนูจะเอาตังค์ที่ไหนคะ
คือถ้าการเราย้ายเนี่ยในเมื่อเราย้ายมีค่าใช้จ่ายเนี่ยเราก็ต้องให้หน่วยงานอะไรที่มันมานั่น
อ่า ก็ ก็ต้องเป็นเจ้าของป้ายเขาละมั้ง
อืม
อ่า
อืม
ก็ต้องมารับผิดชอบ เพราะการที่หนูไปอยู่ที่อื่น หนูต้องใช้ตังค์เยอะนะคะไม่ใช่น้อยๆเพราะ
อ่า
ของหนูก็เยอะ พวกจากพวกของชั้นสองก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยค่ะ ไม่กล้าขึ้นไปเก็บของหลานสาว มี พวกเออเขาเรียนไง เรียนมหาลัย หนูก็ยังไม่กล้าขึ้นไปเก็บให้หลานเลย พวกเอกสารสำคัญค่ะ
อืม